สวัสดีครับเด็กๆนะครับ ช่วงนี้ก็ครูยังเข้าคลาสไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเป็นคลิปสอนเด็กๆนะครับ สัปดาห์นี้ครูไม่แน่ใจว่าเด็กๆได้อยู่บ้านหรือเปล่านะเขาได้ข่าวว่าเด็กมาโรงเรียนแล้ว แต่ว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า <coughs> นะครับ ครูโรมจะต้อง ให้เด็กๆมีการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยที่ใช้อุปกรณ์ง่ายๆ ที่ครูในชั้นเรียนสามารถช่วยเหลือเด็กๆได้ ถ้าเกิดเด็กๆอยู่ที่บ้านนะครับ ครูโรมก็จะให้เด็กได้กระโดดกับขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ แต่ว่าวันนี้สมมติว่าเราอยู่ที่โรงเรียนเราจะทำยังไง ก่อนอื่นนะครับ วันนี้เด็กๆจะต้อง มีสมุดนะครับของตัวเองมาแค่คนละหนึ่งเล่มเท่านั้นเอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะครับ วันนี้อุปกรณ์เรามีสมุดหนึ่งเล่มพอนะครับ แล้วก็โต๊ะเรียนในชั้นเรียนเดี๋ยวเราจะใช้กันทีหลังนะครับตอนนี้คุณโรมขอวางสมุดก่อนนะครับ ก่อนอื่นต้องกล่าว Good morning หรือว่า สวัสดีครับเด็กๆก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามายืดร่างกายกันก่อนนะครับ สามเพลงรวดเลยนะสามเพลงรวดยืดร่างกายก่อนนะครับ เพลงแรกนะครับก็คือโพงพางเอ๋ยพี่ปลาเข้าลอดพี่ปลาตาบอดหมุนเข้าลอดโพงพางนะครับ ไอ้เข้ไอ้โขงอยู่ในโพรงไม้สักไอ้เข้ฟันหักกัดคนไม่เข้า ลีลีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือกเลือกท้องใบลานคดข้าวใส่จานก้มลง เก็บเบี้ยใต้ถุนลานเด็กๆแปลงร่างเป็นพี่แรบบิทกระโดด10 ครั้งนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 นะครับ อ้าวเดี๋ยวเราจะมายืดร่างกายนะครับพร้อมกัน3เพลงรวดนะครับอันแรกก็คือ1 2 3โพงพางเอ๋ยพี่ปลาเข้าลอดพี่ปลาตาบอดเข้าลอดโพงพาง นะครับ ไอ้เข้ไอ้โขงอยู่ในโพรงไม้สักไอ้เข้ฟันหักกัดคนไม่เข้าเพลงสุดท้ายลีลีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือกเลือกท้องใบลานคดข้าวใส่จานก้มลง เก็บเบี้ยใต้ถุนลาน เด็กๆแปลงร่างเป็นพี่แรบบิทกระโดด10 ครั้งนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 นะครับ เด็กๆตีขาตัวเอง ตีไหล่ตัวเอง อ้าวพร้อมแล้วหายใจลึกๆนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาตะล็อกตอกแตกก่อนเพื่อเป็นการวอร์มกล้ามเนื้อต้นขากันก่อนนะครับ1 2 3ตะล็อกตอกแตก ไม่ได้ยินเสียงเลยตะล็อกตอกแตกใครมา มาทำไม มาซื้อดอก ดอกอะไร ดอกอะไรดี ดอกมะลิมีไหมไม่มี ดอกกุหลาบมีไหม ไม่มี ดอกบัวไหว้พระมีไหมไม่มีเอ๊ะดอกอะไรดีข้าวสวย ดอกจำปีมีไหม ไม่มีเอ๊ะดอกอะไรก็ไม่มีไม่มีบ้านนี้มีเด็กๆอยู่ไหม เด็กตอบว่าไม่มีนะครับ เอ๊ะถ้าไม่มีปุ๊บ พี่ผีจะต้องปีนบนหลังคาบ้านแล้วถ้าพี่ผีปีนบนหลังคาบ้านเด็กๆจะต้องก้มตัวลงเร็วๆ1 2 3มองซ้ายก็ไม่เห็นมองขวาก็ไม่เห็นเอ๊ะหรือว่าเด็กๆแอบพี่ผีนะพี่ผีมุดใต้ถุนบ้านดีกว่าเด็กๆจะกระโดดขึ้นแล้ว โอ้ ไม่มีจริงด้วยมองทางไหนก็ไม่มีไม่มี นะครับอีกครั้งหนึ่ง 1 2 3ตะล็อกตอกแตก ตะล็อกตอกแตก ใครมา มาทำไม มาซื้อดอกดอกอะไรดอกบัวมีไหมไม่มี ดอกเข็มมีไหมไม่มี ดอกมะลิมีไหมไม่มีดอกจำปีมีไหมไม่มี เอ๊ะเด็กๆหลอกพี่ผีแน่เลยดอกอะไรก็ไม่มีไม่มีบ้านนี้มีเด็กอยู่ไหม เด็กจะตอบว่าไม่มี พี่ผีต้องโดนเด็กหลอกแน่เลยไม่ได้การละพี่ผียืนบนหลังคาบ้านดีกว่าปึ๊บปีนบนหลังคาบ้านแล้วเอ๊ะเด็กๆหายไปไหนมานะครับเด็กๆจะก้มหลบพี่ผีอยู่ไม่ได้การละพี่ผีก้มลงใต้ถุนบ้านดีกว่า โอ้โห ไหนดูดิมีไหม โอ้ยไม่มีจริงด้วย โอ้ โอเค เราจะมาเริ่มเรียนกันแล้วนะครับ อนุบาลหนึ่งก่อนง่ายๆนะครับวันนี้อนุบาลหนึ่งทุกคนเอาสมุดของตัวเองนะครับ ที่เป็นสมุดเบาๆแบบนี้นะครับมา แล้วเสร็จแล้วให้คุณครูดูนะครับให้กางตรงหน้าตรงกลางนะครับเสร็จแล้วเด็กๆก็นั่งลง เดี๋ยวเราจะลองก่อนนะ เด็กๆนั่งลงนั่งสมาธิหลับตาแล้วนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็กๆมีสมาธิกางแขน นะครับ เด็กๆอนุบาลหนึ่งยังทรงตัวไม่ได้นะครับเราจะเอามือดันพื้น แล้วก็ค่อยๆยืนขึ้นเพราะเดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์ประกอบแล้วนะครับช้าๆไม่รีบ อนุบาลหนึ่งเอาแค่นี้เองง่ายๆนะครับอ้าวแต่ว่าต่อไป เด็กๆจะมี อุปกรณ์มาเพิ่มละเห็นไหมกางสมุดลงเป็นหมวกแล้ววางบนศีรษะตัวเอง ให้นิ่งๆเพราะนั้นหน้าเด็กๆจะต้องตรงถ้าเกิดเด็กๆเอียงคอไปมา สมุดก็จะตกลงเราจะไม่ทำให้สมุดตกลงตอนนี้ฝนตกเราจะใส่หมวกแล้วนะครับ ครูลมเป็นแมวอยู่บนดอยใส่หมวกแล้วมีสมาธินะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว เอาหมวกใส่ วางบนศีรษะฝนกำลังตก เมื่อมันนิ่งแล้วเด็กๆต้องมีสมาธินิ่งแล้วหลับตานับ10ครั้ง พร้อมกันนับ one two three four five six seven eight nine ten เห็นไหมครับไม่ตกเลยถ้าเกิดมันตกเด็กๆพูดเบาๆในใจ นะครับ อ้าวต่อไปเราจะเพิ่มเป็น20แล้วนะ อ้าวพร้อม อ้าววางบนศีรษะ มีสมาธิหน้ามองตรงไม่มองซ้ายไม่มองขวามันก็จะหล่นไม่ก้มลงมันก็จะหล่นถ้าพร้อมแล้วอนุบาลหนึ่งขอ20นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เห็นไหมเด็กๆอนุบาลหนึ่งสังเกตดูครูโรมใส่หมวกบนศีรษะหมวกกระดาษบนศีรษะเสร็จแล้วหน้าครูโรมจะมองตรง ไม่เอียงซ้ายเห็นไหมถ้าเอียงซ้าย หมวกก็จะหล่นนะครับ ไม่เอียงขวาถ้าเอียงขวาหมวกก็จะหล่น ไม่ก้มไปข้างหน้าหมวกก็จะหล่นนะครับ ไม่เงยไปข้างหลังหมวกก็จะหล่นนะครับครูโรมจะต้องเป็นคนที่ใส่หมวกแมวและมีสมาธิเห็นไหมลูกถ้ามีสมาธิแล้วเราก็จะ นับได้หลายครั้งเลยลองมาอีกครั้งนะครับ20 ครั้งถ้าพร้อมแล้วเด็กๆกางหมวกออกมา วางบนศีรษะหน้ามองตรงแล้วนิ่งนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ้าวเมื่อได้เสร็จแล้วเด็กๆวางนะครับวางหมวกลงเราจะยืนขึ้นนะครับตอนนี้เรามือไม่แตะพื้นแล้วนะครับอึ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 บอ้าว เมื่อกี้เรานั่งใช่ไหมครับตอนนี้เราจะยืนแล้วนะครับยืนมันก็จะสูงขึ้นนะครับหมวกก็ต้องไม่ตกเช่นกันถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับมีสมาธิเวลายืนตรงหน้ามองตรงไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาไม่เงยหน้าไม่ก้มหน้าถ้าทำแล้วมันจะตกลง เด็กๆกางหมวกออกมาหมวกกระดาษพร้อมแล้วฝนกำลังจะตกแล้ว อ้าว พร้อมแล้วยืนตัวตรง ถ้าพร้อมแล้วเราจะนับ10ครั้งนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวเมื่อเด็กได้แล้วก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับวันนี้นะครับครูโรมจะให้เด็กอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ฝึกเรื่องการทรงตัวด้วยอุปกรณ์ใกล้ตัว วันนี้ครูโรมยกตัวอย่างคือสมุดหนังสือที่มันอยู่ใกล้ตัวเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสมมติว่าคุณ เนื้อที่ไม่มีเด็กๆไม่ได้ออกไปข้างนอก คุณครูสามารถให้เด็กนั่งลงได้กับเก้าอี้เห็นไหมแล้วก็ให้เด็กหยิบหนังสือมาสมุดมาแล้วบอกเด็กๆว่าฝนจะตกแล้วเร็วเปิดหมวกอ้าวเตรียมตัว พร้อมแล้วนับ <coughs> ไอก็ไม่ได้ <coughs> ถ้าเกิดไอ <coughs> นี่หมวกก็จะหล่นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ้าวเมื่อเด็กๆได้แล้วนะครับ <coughs> เราก็จะมีการเคลื่อนที่ช้าๆนะครับ โดยที่ เราจะยืนนะครับแล้วก็ใส่หมวกกระดาษลงไปอันนี้อนุบาลหนึ่งนะ อ้าว ใส่หมวก คุณลมจะไม่นับนะให้เด็กๆหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบแล้วมายืนที่เดิมโดยที่หมวกกระดาษไม่หล่นเลยช้าๆ ช้าๆช้าๆหน้ามองตรงหน้ามองตรงไม่เอียงไม่เอียงนี่เห็นไหม ใครทำได้แสดงว่าพัฒนาการเรื่องการทรงตัวใช้ได้ดีในระดับหนึ่งใครทำไม่ได้ลองอีกครั้งหนึ่ง กางหมวกออก นะครับเราจะหมุนแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วหน้ามองตรงมีสมาธิ ช้าช้า ช้าช้า ช้าช้าๆหน้ามองตรงช้าช้า ช้าช้า ช้าช้าๆนี่เป็นการเคลื่อนที่เรื่องการทรงตัว ยืนอยู่กับที่แล้วหมุนอีกครั้งหนึ่งอนุบาลหนึ่งนะลูกนะอีกครั้งหนึ่ง กางหมวกออกกางหมวกออกใส่หมวกถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว ไป ไป นี่ได้แล้วถ้าเกิดได้แล้วลองเปลี่ยนทิศดูเปลี่ยนทิศดู ช้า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 และช้าช้า เห็นไหมลูก แบบฝึกอนุบาลหนึ่งอันแรกคืออะไรเมื่อเด็กวอร์มเสร็จแล้ว นั่งลงเราจะมีฐานกว้างเราจะทรงตัวได้ดีขึ้น กางหมวกออกแล้วก็ใส่ไปบนศีรษะ นับแค่10ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าได้แล้วพักนะครับ เราจะเพิ่มเป็น20ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เมื่อเด็กๆได้แล้วเราก็จะถือหมวกออกฝนมันไม่ตกแล้วเราก็จะยืนขึ้นโดยที่มือไม่แตะพื้นเลยนะครับเมื่อยืนเสร็จแล้วเราก็จะใส่หมวก10ครั้งนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อได้เสร็จแล้วอนุบาลหนึ่งจะใส่หมวกอีก20ครั้งนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวเมื่อได้แล้วนะครับเราจะหาเก้าอี้นั่งลงสบายๆแล้วเราก็จะลองใส่หมวกนั่งข้างๆเพื่อนดู10ครั้งนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวเมื่อได้เสร็จแล้วขออีก20ครั้งนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ้าวเอาเป็นอนุบาลหนึ่งไปได้เสร็จแล้วเราจะมีการเคลื่อนที่และกับการทรงตัวนะครับวันนี้ฝนตกนะครับฝนตกแล้วเด็กๆกางหมวกออกมามีสมาธิหน้ามองตรงเราจะไม่นับนะครับเราจะเคลื่อนที่ไปรอบตัวเองโดยที่หมวกไม่ตกถ้าหมวกตกปุ๊บเราจะเปียกฝนทันที เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แล้วไปเรื่อยๆ ถ้าได้แล้วเราก็จะเปลี่ยนทิศไปอีกข้างหนึ่ง ไปเรื่อยๆ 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 และก็ไปเรื่อยๆ นะครับ อนุบาล1เราจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนอนุบาล2และ3ทำเหมือนน้องอนุบาล1เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะครับ อนุบาล2อนุบาล3ทำไงบ้าง อันดับแรก อนุบาล2อนุบาล3นั่งลง ใส่หมวก 20 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 ตอนนี้ให้อนุบาล1อนุบาล2กับ3เอามือขึ้นมาด้วยนะครับ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ทำให้ได้นะ ต้องไม่ตก เหมือนน้องอนุบาล1เลย หน้ามองตรงไม่เอียงซ้าย ไม่เอียงขวา ไม่ก้มหน้า ไม่เงยหลังหมวกมันก็จะหล่นนะครับ อนุบาล2อนุบาล3นะครับ ยืนขึ้นนะครับ อ้าว 20 ครั้งอนุบาล1เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 อนุบาล2อนุบาล3หาเก้าอี้แล้วนั่งลง เหมือนอนุบาล1เช่นกันนะครับ ใส่หมวกฝนตกแล้วนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อ้าวครูโรมเล่นกับหมาเห็นไหมเอียงไปเอียงมา15ละ16 17 18 19 20อ้าวเมื่อครบเสร็จแล้ว อนุบาล2กับ3มีสมาธิเราจะมีการเคลื่อนที่แล้ว เคลื่อนที่แบบแรกคือนั่ง แล้วเราจะยืนขึ้นแล้วนะ ช้าๆนี่หมวกไม่หล่น ยืนเสร็จแล้ว เราก็จะนั่งบนเก้าอี้ช้าๆหมวกก็ไม่หล่น พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว มีสมาธิหน้ามองตรง ค่อยๆลุกขึ้น เกร็งกล้ามเนื้อ แล้วยืดขึ้น แล้วเราก็จะนั่งลง อ้าว อนุบาล2อนุบาล3เตรียมตัวพร้อมกันนะ Everybody stand up please. Stand up please. Slowly, slowly, slowly. Don't quickly. Slowly, slowly, slowly. Everybody sit down please. Slowly, slowly, slowly and slowly.
อ้าว อีกครั้งหนึ่ง อนุบาล2อนุบาล3พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วอะไรเนี่ย ถ้าพร้อมแล้วครูลมจะมีสมาธินะดูนะ อ้าว ถ้าพร้อมแล้ว เราจะยืนขึ้นนะครับ Boys and girls, are you ready? Stand up, please. Slowly, slowly, slowly. Boys and girls, are you ready? Sit down, please. Slowly, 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 <laughs> slowly. Okay, very good นะครับ อ้าว ต่อไปจะยากขึ้นนะครับ ยากขึ้นนะครับ ยากขึ้นยังไงบ้างนะครับ เอ้ย อนุบาล2อนุบาล3ลืมไปมีอีกท่าหนึ่งยืนขึ้น แล้วหมุนแบบอนุบาล1เห็นไหมลูก แล้วหมุนไป อนุบาล2อนุบาล3นะครับ เราจะยากขึ้นแล้วนะ นี่ เราจะนั่งแล้วเรายืนขึ้นโดยที่เราใส่หมวก พร้อมหรือยัง อะไรนักเรียนชั้นอะไรเนี่ยนะครับเด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว Boys and girls, are you ready? Stand up, please. มีสมาธินะลูก หน้ามองตรง กางแขนออก ทรงตัวให้ได้ แล้วยืนขึ้น หมวกไม่หล่น หมวกไม่หล่นเอ้ย slowly, slowly. Okay. Boys and girls, are you ready? If you say yes, ready, sit down, please. Slowly, slowly, slowly and slowly, slowly. ว้ายโอเคครูโรมทำได้ โอ้ยโอ้ย One more, please. อนุบาล2อนุบาล3ทุกคนใส่หมวกนะครับ Boys and girls, are you ready? If you say yes, are you ready? Stand up, please. Stand up, please. กางแขนออกลูก มีสมาธินะหนึ่งสองสามเออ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 โอเค If you okay นะครับ Boys and girls, are you ready to sit down, please? One, two, three, let's go. Slowly, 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 one, slowly. โอเคนะครับ อ้าว อนุบาล2อนุบาล3ได้แล้ว ต่อไปเราจะมีการเคลื่อนที่นะครับครูโรมจะสมมติว่า สีส้มเนี่ยเป็นโต๊ะเป็นแถวของเด็กๆอนุบาล2อนุบาล3สามารถเดินทีละคนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ใส่หมวกก่อนนะครับ เมื่อได้ยินสัญญาณแล้ว เราก็เดินไปตามแถวนะครับ เดินช้าๆ เดินช้าๆ เมื่อหมดแถวแล้ว เราก็กลับมา กลับมา กลับมาแบบนี้นะครับ หรือเปลี่ยนทิศอนุบาล2 3เปลี่ยนทิศได้ เดินไปช้าๆ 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 แล้วกลับมา แบบนี้ อนุบาล2อนุบาล3นะครับ เรามีการเคลื่อนที่ที่ซับซ้อนมากกว่าอนุบาล1หรือยากกว่าอนุบาล1นะครับ โดยที่นะครับ มีแบบฝึกทวนกันอีกครั้งหนึ่ง นั่งลงนับ 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ้าว อนุบาล2อนุบาล3นะครับ ยืนขึ้นนะครับ มีสมาธินับ 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 อนุบาล2อนุบาล3หาเก้าอี้แล้วนั่งลงนะครับ เราก็จะใส่หมวกแล้วนับ 20 1 2 3 4 5 6 หน้ามองตรง 7 หน้ามองตรง 8 ไม่เอียงซ้าย 9 ไม่เอียงขวา 10 ไม่ก้ม 11 ไม่เงย 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แล้วเราก็จะยืนขึ้นพร้อมกันช้าๆ Everybody stand up please เราจะนั่งลง Everybody sit down please. Everybody stand up again please. อ้าว เด็กๆหมุน turn around นะครับ รอบตัวเองหนึ่งรอบ ช้าๆ ช้าๆ เมื่อได้เสร็จแล้ว turn around รอบตัวเองอีกทิศหนึ่งอีกรอบหนึ่ง นี่ เมื่อได้เสร็จแล้ว อนุบาล1อนุบาล2อนุบาล2อนุบาล3จะมีแบบฝึกก็คือว่าเราจะยืนขึ้นแล้วนะลูกนะตอนนี้มันยากนะลูก เมื่อกี้เขาสวยกวน ตอนนี้ไม่กวนแล้วทำยังไงลูก ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมใส่หมวกและมีสมาธิหน้ามองตรง กางแขนออกนะครับ เพื่อให้รักษาการทรงตัวของเด็กๆไม่ให้ล้ม แล้วให้หมวกไม่ตกหน้ามองตรง ถ้าพร้อมแล้ว Boy and girls, if are you ready, stand up please slowly.
Let's go. โอเค Boys and girls, are you ready? If you say ready, sit down please. Slowly, slowly, and slowly, slowly. Okay. Boys and girls, stand up please. Slowly, slowly. โอเค แบบฝึกสุดท้ายการทรงตัวสำหรับอนุบาล 2 3 คือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เราจะเดินเคลื่อนที่อยู่ในห้องก็ได้นะครับครูโรมสมมติว่าเก้าอี้สีส้มเป็นแถวนะครับ เป็นโต๊ะนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆ ช้าๆ ไม่รีบ ไม่แซงเพื่อน ไม่ผลักเพื่อน ไม่ต่อยเพื่อน ไม่ทำร้ายเพื่อน เห็นไหมลูก เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนทิศกลับได้ นี่ เสร็จแล้ว อ้าว การเรียนการสอนใน EP นี้เป็น EP ที่มีชื่อว่าการทรงตัวก็ได้จบไปแล้วนะครับ เรามายืดกล้ามเนื้อคืนก่อน เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับ เด็กๆแปลงร่างเป็นพี่นกกระสา ก้มกินปลา 5 ตัวเข่าตึงนะลูก one two three four five นกกระสาเอาปีกตีขาตัวเอง อ้าว พี่นกกระสายืดแขนขึ้นชิดหู บิดไปด้านนี้ บิดไปด้านนี้ พี่นกกระสาเอาปีกมาข้างหน้า บิดไปด้านซ้าย บิดไปด้านขวา ชูปีกขึ้นข้างบน แขนชิดหูไปด้านนี้ ปีกชิดหูลูก ปีกชิดหูไปด้านนี้ พนมมือพร้อมกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ คุณครูโรม Bye bye. See you next EP 6. Bye bye. Bye bye. Bye bye.